อ่ะขออนุญาตขออนุญาตแป๊บหนึ่ง พูดอีกหนึ่งครั้งนะคะว่า ครูสอกับครูเอนะคะรักลูกศิษย์ทุกๆท่านนะคะตรงนี้นะคะและขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่จัดงานวันเกิดให้ครูสอเมื่อเช้าสุราษฎร์ธานีก็โทรมาว่าครูมาไหม อย่าบอกครูสอนะบอกเออครูไม่รู้จะได้กลับบ้านหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวใจเย็นๆเนี่ยสุราษฎร์ก็เตรียม ยังค่ะครูเอบอกว่าถึงไม่ถึงไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เขาก็จัดให้ครูสอแน่นอนค่ะทางนู้นเขาก็เตรียมแต่บอกแล้วว่าครูสอรักทางนี้มากกว่า รักมากกว่าจริงๆไม่ไม่ไม่ ไม่จริงไม่จริงอันนี้ด้วยความสัตย์จริงค่ะด้วยความสัตย์จริงนะคะว่า ทั้งจังหวัดระนองจังหวัดภูเก็ตหาดใหญ่ สุราษฎร์ธานีนะคะเขาแอบอิจฉาคนนครว่าคนนครมีโอกาสที่ได้เรียนกับครูสอมากกว่าเขาเขาได้เรียนแค่ ศุกร์เสาร์บางครั้งเอบอกว่าวันนี้เหนื่อยจังขอพักนะเขาก็บอกแหม พอทีกับนครสามวันนี้ไม่มีหยุดเลยนะ ทีกับเขานี่มาเหนื่อยบอกว่าต้องเห็นใจครูสอบางทีครูสอแกก็เหนื่อยจริงๆนะคะเพราะเราสองคนก็เดินทางตลอดระนองเขาก็โอเคทุกจังหวัดโอเคหมดแต่เราบอกเลยว่าเราขออยู่ที่ นครนะคะเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ทุกท่านไม่ต้องกลัวว่า ครูสอกับครูเอจะไม่รักทุกคนนะคะครูสอรักทุกคนนะคะรักไหมอะ พูดเองหมดแล้วนี่เอาพูดมั้ง
เขาเขาเรียกว่าให้ดูการกระทำ ครับ อ่าจริงๆครับความรักเนี่ยมันออกมาเป็นแค่ลมปากเนี่ยมัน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 ไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่การการกระทำอ่ามันของแท้นะครับอ่าเนาะครับมันมันต้องมันต้องของของแท้พฤติกรรมที่เราอยู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นของแท้มากกว่าที่ออกมาเป็นคำพูดนะครับโอเคนะครับอ่านะครับ
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะคะขอบคุณอาซอ
อ่าครับผมก็คือก็คืออ่าขอบคุณอาตุ๋ยอาน้อยนะครับมากๆเลยนะครับครับผมแล้วก็ป้าโสลุงชัยอาซอนะครับแล้วก็ทุกคนเลยนะครับผมนะครับพี่เป้านะครับโอเคนะครับพี่ชัยากรพี่หมวยนะครับอ่าทุกคนเลยพี่ลินนะเนี่ยคนเนี้ย พี่ลินเนี่ยครับผมเอาแกนะครับเนี่ยที่บอกอะว่าไม่ต้องพูดด้วยด้วยคำพูดนะแต่เห็นด้วยด้วยการการกระทำแกจัดการให้ผมหมดเลย อ่ามามาตบมือให้หน่อยครับจริงๆครับจริงๆที่ที่ได้สถานที่ตอนนี้หรืออะไรนะครับเนี่ยร่วมด้วยทีมงานของของพี่ลินนะครับพี่ไหมนะครับที่ที่ทุกๆคนเลยพี่กุ้งเนี่ยครับเนี่ยคนเนี้ย นะครับ อ่า นะครับโอเคนะครับ อ่านะครับนะครับนะครับคือจริงๆแล้วทุกคนมีพระคุณกับผมทุกคนเลยนะครับพี่แดงเอ่ยนะครับอ่าถึงถึงถึงนักเรียนใหม่ก็ก็นะครับพี่แจ๊ดเอ่ยพี่ปาทุกคนเลยนะครับนะครับโอเคเนาะ ไม่เอ่ย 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 <coughs> อ่ะไม่เอ่ย <laughs> โอเค โอเคนะอ่ะแล้วก็คนที่ที่ต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือครูเอ อ่า อ่านะครับนะครับนะครับที่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอกบอกความจริงนะคะปกปกตินะคะ ทุกปีนะคะครูเอจะไม่เคย birthday ครูสอเลยนะ จริงๆ แต่ว่าแต่ว่าปีนี้ครูเอส่งรูปแล้วก็ birthday ให้เขา แต่ถ้าเขาถ้า birthday ครูเอนะเขาจะส่งมาว่าอ่าขอบคุณนะที่อยู่เป็นเป็นคู่กันนะ รักนะคะที่รักอย่างโน้นอย่างนี้ แต่เราเนี่ยบอกโอเคอ่าดูแลตัวเองสุขภาพแข็งแรง รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอเคครับ โอเคนะครับอ่านะครับก็คือทุกคนเลยนะครับที่กล่าวถึงตรงนี้นะครับและก็จากคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับโอเคนะครับ อ่านะครับก็คือรักทุกคนเลยนะครับโอเคเราจะมีอ่าผมอาจจะเป็นคนพูดเสียงดังเสียงดังบ้างเวลาสอนนะครับแต่พอพอนอกรอบไม่มีอะไรนะครับอย่าอย่าอย่าตกใจบางบางคนตกใจเสียงผมเฮ้ยทำไมครูดุจังไม่ไม่ไม่ได้ดุนะครับคือ <laughs> โอเคนะครับโอเคอ่านะครับ โอเคนะครับก็คือเป็นธรรมดาของครูนะครับในในนี้ใครเป็นครูบ้างยกมือ อ่า <laughs> ไม่เป็นแล้ว อ่าเป็นผอแล้วโอเคนะครับโอเคนะโอเคนะครับอ่า คือคือถ้าถ้าครูดังครูดุครูเคี่ยววิชาเนี่ยครับผมเพื่อที่จะให้ นักเรียนเนี่ยครับผมอ่านะครับใช่อยากให้เราได้นะครับโอเคเนาะอ่านะครับ โอเค
พี่ปุยไปไหนคะเนี่ยแอบอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ รักพี่ปุยเหมือนกันนะคะ ไม่จะไม่ลืมพี่ปุยเลยค่ะเพราะว่า สักวันหนึ่งพี่ปุยต้องมาเป็นลูกศิษย์เราอีกแน่นอนอ่าเราเรารอจนกว่าน้อยจะเกษียณ เกษียณเมื่อไหร่เราต้องดึงตัวมาแน่นอนโอเคนะคะเราจะอวยพรตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะพี่นวลขา เปิด จุดเทียนเลยค่ะจุดเทียนเลยนะคะ อย่าเปิดประตูนะคะน้องเขาบอกถ้าเราเปิดประตูว่าแอร์มันจะออกนะคะ พี่นวลเปิดเอฟเฟกต์ด้วย พี่นวลไม่ใช่เวอร์ชันนี้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันไป จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาตื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย เวอร์ชันมันยาวนะพี่มวย
ไม่เป็นไรครับ
ให้โชค อุ้ยเวอร์ชันยาวเกิน ให้โชคดีสุขีวัน
ยังยังยัง
เพิ่มความเร็วได้ไหมพี่มวย เพิ่มความเร็วมันช้าไปแล้ว ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาตื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
โอเคนะครับ อ่า ขอให้นักเรียนจำท่า figure ได้แม่นๆ ขอ ขอให้นักเรียนเรียนลีลาศกับผมนานๆ ขอให้นักเรียนสุขภาพแข็งแรง ขอให้นักเรียนมั่งมีสีสุข ครับผม ครับผม โอเคนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนรักผมมากๆ อ่า นะครับ โอเคนะครับ เที่ยง เที่ยง เย้ ครับผมครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย ครับผม โอเค
ครูสอตัดนะคะ เดี๋ยวเราได้ทานข้าวนะคะ